สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดิ้นจะมารีวิวตัวหูฟังตัวใหม่ของ Apple ที่ออกมาเซอร์ไพรส์ในช่วงวันคริสต์มาสเป็นของที่ต้องมีในวันคริสต์มาสนี่เองค่ะ นั่นก็คือ Airpods Max ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่ง Airpods Max ตัวนี้เป็นหูฟังตัวแรกที่ Apple ทำมาเป็นแบบ ครอบหูนะคะ ซึ่งเดิ้นก็แอบคาดหวังหน่อยเพราะว่าราคามันแพงพอสมควรก็คือราคาตั้ง 19,900 บาท หรือ 550 ดอลลาร์นี่เองค่ะ ก็อยากจะรู้ว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไง แตกต่างจาก Airpods Pro ยังไง แล้วก็ถ้าเดินจะอัปเกรดจาก Airpods ธรรมดาของเดินที่เดินมีอยู่มาเป็น Airpods Max มันจะคุ้มไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มด้วยการแกะกล่องกัน ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เปิดมาก็จะเจอกับหูฟังก่อนเลยค่ะ ที่ใส่อยู่กับเคส และก็มีใบคู่มือมาให้ค่ะ พร้อมกับสาย USB-C to Lightning แต่ไม่แถมหัวชาร์จมาให้นะคะ โดยจากลักษณะภายนอกให้ความรู้สึกเหมือนกระเป๋าถือผู้หญิง และก็แอบคล้ายกับที่หลายๆคนพูดถึงในอินเทอร์เน็ต นั่นก็คือบราค่ะ เดินรู้สึกว่ามันก็แอบคล้ายอยู่นะ แต่ถ้ามองข้ามจุดนั้นไป เดินรู้สึกว่าดีไซน์ของตัวเคสนั้นน่ะมันแปลกอยู่ดีค่ะ ตัวเคสนั้นทำออกมาได้ไม่คุมรอบหูของหูฟัง ซึ่งเดินเห็นว่ามันมีช่องให้ชาร์จด้วยนะคะตอนใส่เคส แต่ก็แอบคิดว่าตัวเคสนั้นน่ะควรจะทำหน้าที่ของมันค่ะ ก็คือการป้องกันตัวหูฟังให้มากกว่านี้ค่ะ และที่แปลกไปกว่านั้น ส่วนที่ดูแข็งและทนทานกลับโดนปกป้อง แต่ส่วนที่ดูเปราะบางหรือ soft นั้นกลับไม่มีอะไรป้องกันเลยค่ะ ซึ่งต้องดูอีกทีถึงเรื่องความทนทานนะคะ ตัวโครงของหูฟังนั้นจะเป็น stainless steel ที่หุ้มด้วยวัสดุผิวสัมผัสนุ่ม และตัวสายคาดหัวนั้นมีความ soft และอากาศถ่ายเทค่ะ ที่ครอบหูจะเป็นอลูมิเนียม และมี ball head joint ที่ต่อกับที่ครอบหูทำให้หมุนได้มากกว่า 90 องศาได้เล็กน้อย และตัวหูฟังนั้นจะสามารถปรับระดับหรือยืดหดได้ตามที่ต้องการค่ะ ในส่วนของที่ครอบหูนั้นจะมี cushion หรือโฟมรองหูแบบนุ่มที่ทำให้รู้สึกนุ่มสบายคล้ายๆหมอน อันนี้ Apple บอกมานะคะ ตัวโฟมรองหูนั้นจะเป็นแม่เหล็กสามารถถอดได้ หรือจะ customize ปรับเปลี่ยนสีได้ตามที่ต้องการค่ะ แต่ตอนนี้ Apple ยังไม่เปิดให้มีการ customize ก่อนซื้อนะคะ ซึ่งเดินคิดว่าราคาขนาดนี้ แต่กลับเปลี่ยนสีไม่ได้ มันก็แอบรู้สึกว่าจ่ายแพงไปทำไมเนาะ แต่ยังไงตัวโฟมรองหูจะวางจำหน่ายทีหลังค่ะ ในราคา 69 ดอลคิดเป็นราคาไทยก็ 2,290 บาทค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีนั้นก็ต้องเพิ่มเงินมาตั้ง 2,000 กว่าๆเฮ้อทำไม Apple ถึงยังไม่เปิดให้ปรับสีตั้งแต่แรกเนาะ น่าคิดอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่นะคะ เรื่องการเปลี่ยนที่รองหูได้ เพราะโดยส่วนมากแล้วตรงส่วน cushion หรือที่รองหูนั้นจะเป็นส่วนที่พังก่อน แต่ข้างนอกยังโอเคอยู่เลยค่ะ การที่เปลี่ยนได้นั้นทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อหูฟังใหม่ และถ้าพูดถึงเรื่องการเกาะติดของตัวโฟมรองหูนั้น เดินรู้สึกว่าก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยค่ะ เดินก็ได้ลองทดสอบสะกิดด้านข้างดู มันก็ไม่หลุด แต่มันจะหลุดก็ต่อเมื่อดึงขึ้นมาค่ะ ก็ตรงตามฟังก์ชันที่มันควรจะเป็นนะคะ ส่วนเรื่องสีนั้นจะให้สีมาเหมือนกับ iPad 4 ตัวใหม่เลยค่ะ นั่นก็คือ สีเงิน สีเทา Space Gray สี Sky Blue สีชมพู และสีเขียวค่ะ ส่วนสีที่เดินซื้อมานั้นเป็นสีเงินนะคะ ซึ่งตอนแรกเดินอยากได้สี Sky Blue หรือสีเขียวมาก แต่มันต้องรอนาน ยิ่งตัวสีน้ำเงินนั้นอะรอตั้ง 3 เดือนเลยค่ะ เลยจัดสีเงินมาแทนก่อน โอเค คราวนี้เดินจะลองใส่เข้ากับหัวดูค่ะ ซึ่งเวลาใส่นั้นน่ะเดินรู้สึกว่ามัน soft ๆอยู่บนหัว ให้ความรู้สึกเบาสบาย แล้วก็อากาศถ่ายเทดีค่ะ แถมนิ่มทั้งที่รองหูและที่คาดหัวด้วยค่ะ แต่ก็แอบรู้สึกว่ามันมีอะไรคาดหัวอยู่ดีค่ะ และก็เวลาที่เดินวางตรงคอของเดินนั้นน่ะแอบหนักเล็กน้อยนะคะ เดินรู้สึกว่าต้องรอดูไปก่อนว่าใช้เวลานานมันจะเป็นยังไง มันจะเมื่อยหูไหมหรือจะหนักไหม แต่ถ้าหันมาดูเรื่องน้ำหนักนั้นน่ะกลับกลายเป็นว่าเป็นหูฟังที่หนักที่สุดเท่าที่เดินเคยซื้อมาเลยค่ะ โดยน้ำหนักอยู่ที่ 384.4 กรัม และที่สำคัญนั้นหูฟังจะไม่มีปุ่มเปิดปิดนะคะ ซึ่งมันมีวิธีเดียวที่จะทำให้หูฟังนั้นน่ะปิดได้ก็คือการใส่เข้าเคสค่ะ แต่การใส่เข้าเคสนั้นน่ะไม่ได้หมายความว่ามันจะปิดนะคะ เวลาใส่เข้าเคส ตัวหูฟังจะเปลี่ยนเป็นโหมด Ultra Low Power Mode หรือโหมดประหยัดพลังงานแบบต่ำพิเศษค่ะ เพื่อประหยัดการใช้งานของแบตเตอรี่ ซึ่งตัวหูฟังจะมีเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า Case Detect Sensor คอยจับว่ามีการใส่เข้าไปในเคสแล้ว ซึ่งเดินคิดว่าน่าจะใช้หลักการเดียวกับตัว MagSafe ที่เวลาเราใส่เคสหรือกระเป๋าตังค์นั้นน่ะมันจะมีวง status ขึ้นมา และอีกอย่างเดินอยากจะขอเน้นว่าให้เพื่อนๆปิดตัว magnet ตัวนี้ลงมาค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่าเพื่อนๆไม่ได้เปิด low power mode ให้กับตัวหูฟังนั่นเองค่ะ หรือคล้ายๆกับเพื่อนๆปล่อยหูฟังไว้ข้างนอกเคส และปล่อยให้แบตเตอรี่ถูกใช้งานไปตั้ง 2 ชั่วโมง จนกว่าจะเปลี่ยนเป็น low power mode และเมื่อพูดถึงที่เพื่อนๆจะต้องใส่เข้าไปในเคส เวลาที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้งานนั้น ก็เกิดปัญหาขึ้นทันทีค่ะ เพราะส่วนมากสิ่งที่คนทั่วไปจะทำหายไม่ใช่หูฟังค่ะ แต่กลับเป็นเคสนี่แหละที่ทำให้คนทำหายบ่อย ซึ่งถ้าไม่มีเคสก็เท่ากับว่าเพื่อนๆไม่สามารถเปลี่ยนเป็น Ultra Low Power Mode เพื่อประหยัดการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ค่ะ มาต่อที่เรื่องการ control หรือควบคุม ตัวหูฟังจะไม่มี control ด้านข้างของหูฟัง แต่จะมี Digital Crown ที่ยืมจาก Apple Watch มาเป็นตัวเพิ่มลดเสียงโดยการหมุน เปิดปิดเสียงหรือโทรศัพท์โดยการกด1ที skip เพลงไปข้างหน้าโดยการกด2ที และ skip เพลงไปด้านหลังโดยการกด3ที ส่วนการเรียก Siri นั้นให้กดค้างค่ะ ตัว Digital Crown นั้นจะสามารถเปลี่ยน Direction หรือทิศทางของการหมุนเพิ่มลดเสียงได้ โดยที่ให้เพื่อนๆไปที่ Setting เข้าตัว Bluetooth และกดที่ Airpods Max แล้วไปที่ Digital Crown ค่ะ กดเลือก Direction ได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องอัปเดตเป็น iOS 14.3 ก่อน ที่จะต่อตัว Airpods Max เพื่อใช้งานนะคะ แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีปุ่มที่สลับปรับเปลี่ยนระหว่างตัวตัดเสียงรบกวนหรือ noise cancellation กับ transparency mode หรือโหมดฟังเสียงภายนอก ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีตัว Airpods Pro อยู่แล้ว ก็น่าจะคุ้นเคยกับฟังก์ชันนี้ดีค่ะ ในส่วนของตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำการกดเปิดปิดได้ผ่านตรงนี้ค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่คุ้นเคยกับฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการตัดเสียงรบกวนเวลาฟังเพลง หรือเปิดพอดแคสต์ หรือไม่ก็ทำงานต่างๆ ตัว noise cancellation จะตัดสิ่งรบกวนออก เหลือแต่สิ่งที่เพื่อนๆได้ยินหรือเปิดอยู่ ส่วน transparency mode จะกลับกันค่ะ ก็คือเปิดให้ได้ยินเสียงภายนอกค่ะ คล้ายๆกับว่าเพื่อนๆใช้หูฟังธรรมดาที่เพื่อนๆสามารถได้ยินเสียงภายนอก ในเวลาที่เพื่อนๆใช้งานนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของฟังก์ชันนี้เดินก็ได้ลองดูนะคะ รู้สึกว่าทำงานได้ดีพอสมควรเลยค่ะ ในการตัดเสียงรอบนอก และถ้าเปรียบเทียบกับ Airpods Pro นั้นเดินรู้สึกว่าทำได้ดีใกล้เคียงกันค่ะ แต่ตัว Airpods Max นั้นน่ะทำงานได้ดีกว่าเล็กน้อย ตอนที่เดินลองนั้นน่ะเดินเปิดเพลงออกลำโพงข้างนอก และลองเล่นเพลงกับทั้งสองหูฟังโดยเปิดความดัง 50% ตัว Airpods Pro นั้นน่ะยังได้ยินเสียงข้างนอกเล็กน้อย แต่ Airpods Max นั้นน่ะไม่ได้ยินเลยค่ะ และตัว Airpods Max นั้นจะมีทั้งหมด 9 ไมโครโฟนค่ะ โดยที่ 8 ไมโครโฟนใช้สำหรับ noise cancellation เพื่อจับและตัดเสียงสิ่งที่ไม่ต้องการออก และก็มี 3 ไมโครโฟนที่หันออกด้านนอกของแต่ละข้าง เพื่อตรวจจับสภาพแวดล้อมต่างๆ และหันเข้าด้านใน 1 ตัวของแต่ละข้าง เพื่อวัดเสียงที่เพื่อนๆได้ยินค่ะ จากที่เดินพูดมาทั้งหมด เพื่อนๆคงงงว่ามันเป็น 9 ไมโครโฟนยังไง ก็คือให้เพื่อนๆตัดสิ่งที่เดินบอกว่ามันมี 8 ไมโครโฟนของ noise cancellation ออก แล้วเริ่มนับจาก 3 ตัวที่หันออกด้านนอกทั้งสองข้าง รวมกันเป็น 6 แล้วใช่ไหมคะ จากนั้นมันจะมี 1 ตัวที่หันเข้าด้านในของแต่ละข้าง รวมกันเป็น 8 บวกกับไมโครโฟนเสริมอีก 1 ตัว ทั้งหมดเป็น 9 ค่ะ ในส่วนที่ว่ามี 8 ไมโครโฟนของ noise cancellation นั้นอ่ะ มันจะเป็นการใช้ไมโครโฟนร่วมกับการจับเสียงค่ะ ไม่งงแล้วใช่ไหมคะ โอเค เรามาต่อกันในเรื่องของเสียงกันค่ะ โดยตัวหูฟังนั้นจะมีมอเตอร์แม่เหล็กของ driver ขนาด 40 มิลลิเมตรที่จะช่วยให้เสียงชัดสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเร่งเสียงจนสุด และก็มีชิป H1 อยู่ที่ครอบหูของแต่ละข้าง ซึ่งตัวชิปจะช่วยในการทำ computational audio หรือ balance เสียงที่สามารถคำนวณ 9,000 ล้าน operations ต่อ 1 วินาที ซึ่ง computational audio นั้นรวมถึง adaptive EQ noise cancellation transparency mode และ spatial audio ในส่วนของ Adaptive EQ นั้นก็คือตัวที่จะช่วยในการปรับเสียงให้เข้ากับความฟิตของโฟมรองหูของเพื่อนๆ โดยจะทำการวัดเสียงที่ส่งเข้ามาที่หูของเพื่อนๆ และทำการปรับความถี่ต่ำและกลางแบบ real time หรือทันที ทำให้เสียงที่ได้ออกมานั้นสมบูรณ์แบบแม่นยำทุกรายละเอียดค่ะ ส่วนของ Spatial Audio นั้นถ้าพูดง่ายๆก็คือช่วยให้เพื่อนๆสัมผัสเสียงได้เหมือนกับอยู่ในโรงหนัง โดยการจับการเคลื่อนไหวของหัวของเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะหันหัวไปทางไหน ก็สามารถรับเสียงได้รอบทิศทาง และเคลื่อนไหวไปตามการเคลื่อนไหวของหัว โดยตัว Spatial Audio นี้จะใช้เซ็นเซอร์ Accelerometer และ Gyroscopes ของทั้ง Airpods iPhone หรือ iPad ในการจับทิศทางและเปรียบเทียบตำแหน่งของการเคลื่อนไหวของหัวกับอุปกรณ์ของเพื่อนๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆหันหัวไปทางซ้าย เสียงที่ได้ยินนั้นจะเข้ามาทางฝั่งขวามากที่สุด เป็นเพราะตำแหน่งของหูฟังทางขวาอยู่ใกล้กับตำแหน่งของมือถือมากที่สุดค่ะ และถ้าเพื่อนๆหันกลับมาตรงกลาง เสียงที่เข้ามาจะเข้ามาทั้งสองฝั่งเท่ากัน และถ้าเพื่อนๆหันไปทางขวา เสียงที่เข้ามานั้นจะเข้ามาทางฝั่งซ้ายมากที่สุดค่ะ เพื่อนๆคงเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ว่าเสียงนั้นจะเปลี่ยนไปตามการเคลื่อนไหวของเพื่อนๆค่ะ ซึ่งตัว Sensor Accelerometer จะอยู่ทั้งสองข้างของที่ครอบหู และ Sensor Gyroscopes จะอยู่แค่ทางฝั่งซ้ายของที่ครอบหูเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเดินจะลองให้ดูนะคะ เปรียบเทียบกับตัว Airpods Pro แต่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยิน เดี๋ยวเดินจะบอกความรู้สึกให้เพื่อนๆฟังเอาเนาะว่ามันเดินรู้สึกยังไงตอนฟัง เรามาเริ่มกันที่ Spatial Audio ก่อน โอเค เดี๋ยวเราเริ่มทดลองตัว Spatial Audio กัน ก็เดี๋ยวเดินจะปิดตัว Spatial Audio ก่อน ขอเลื่อนปิดก่อนนะคะ โอเค แล้วเรามาเปิดดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้เดินเปิดเพลงเสียงสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้คือยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเดินจะลองเปลี่ยนเป็นเปิด Spatial Audio ว้าว ว้าว เสียงเข้ามาทางนี้ค่ะ สุดยอดมาก ว้าว เสียงดีสุดเลยค่ะ รู้สึกเสียงที่ให้ออกมาเคลียร์ใส ชัดทุกรายละเอียด ว้าว อย่างสิ่งที่เราได้ยินคือแบบสุดยอดมาก เดี๋ยวเริ่มจะลองเปลี่ยนเป็นAirpods Pro กัน ลองเป็น Airpods Pro ดูบ้าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เอ้ย อยู่นี่ นี่ตัวนี้ Airpods Pro เดี๋ยวเดินจะลองใส่ดู ว่าเป็นยังไง เริ่มจากไม่เปิด Spatial Audio ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังทีหลังว่าเสียงมันเป็นยังไงนะคะ ขอ ย้อนกลับไปเหมือนเดิมก่อน เริ่มจุดเดียวกันค่ะ แล้วก็เปิดเสียงสูงสุดด้วย ตอนนี้เดินไม่เปิด Spatial Audio ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองเปิด Spatial Audio ดู เห็นได้ชัดถึงความแตกต่างของเรื่องเสียงเลยค่ะ ว่าตัว Airpods Pro Max ให้รายละเอียดที่ชัดกว่าแล้วก็เสียงดีกว่าค่ะ แต่ถือว่าทำได้ดีนะคะ เนี่ยเข้ามาทางนี้ เสียง เข้ามาทิศตามทิศทางของการหันหัวของเดินค่ะ ก็เดี๋ยวเดินจะพอแค่นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเดินจะสรุปให้ฟังนะคะ เรื่องความดังนั้นน่ะมันไม่ต่างกันมาก เสียงของ Airpods Pro Max นั้นให้เสียงที่เคลียร์ชัด โดยไม่มี distortion ถึงแม้ว่าเดินจะเปิดเสียงเพลงดังสุดๆ ก็ให้เสียงเคลียร์ใส และมีเสียงที่ละเอียดทุกโน้ต ในขณะที่ Airpods Pro นั้นก็ถือว่าดีแล้วนะคะ แต่กลายเป็นว่ามันไม่ชัดเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับ Airpods Max และรายละเอียดของเสียงบางเสียง Airpods Max ทำได้ดีกว่าและเคลียร์กว่าค่ะ และตัวหูฟังนั้นน่ะยังมี optical sensor และ position sensor ที่อยู่ทั้งสองข้างของที่ครอบหู ที่จะช่วยในการจับว่ามันมีการวางหูฟังลงบนหัวแล้วนะ ซึ่งตรงนี้ถ้าพูดง่ายๆ ก็จะช่วยในเรื่องของการหยุดเล่นเสียงในเวลาที่เพื่อนๆถอดหูฟังออก หรือยกที่ครอบหูออกข้างหนึ่ง และกลับมาเล่นต่อเมื่อใส่เข้าคืนประมาณนี้ค่ะ และที่เดินบอกไปก่อนหน้านั้นว่ามันมีไมค์ตัวเสริมตัวที่ 9 ตัวนี้จะช่วยในการปรับคุณภาพเสียงของเพื่อนๆในขณะคุยโทรศัพท์ทำให้ได้ยินเสียงที่ชัดเจน ถึงแม้ว่าจะมีลมแรง เดินก็ได้ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะคะ ลองอัดเสียงตอนที่เดินอยู่ข้างนอกดู ลองไปฟังดูค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เดิ้นก็อยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเดิ้นจะทดสอบการอัดเสียงมาให้เพื่อนๆฟังนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตัว Airpods Max กันก่อนตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเดิ้นจะเริ่มพูดกันเลยนะคะ
นี่คือเสียงจาก Airpods Max นะคะ นี่คือเสียงจาก Airpods Max นะคะ
เดี๋ยวเดิ้นจะลองเปลี่ยนเป็น Airpods Pro ให้เพื่อนดูกันค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้เดิ้นลองใส่ Airpods Pro เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดกันค่ะ
นี่คือเสียงจาก Airpods Pro นะคะ นี่คือเสียงจาก Airpods Pro นะคะ
หวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นข้อแตกต่างระหว่างเสียงของ Airpods Pro และก็ Airpods Max นะคะ ก็ตอนนี้หนาวมากเลยข้างนอก เดี๋ยวเดินจะกลับเข้าข้างในแล้วค่ะ
ส่วนในเรื่องของแบตนั้นจะใช้งานได้แค่ 20 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และถ้าชาร์จเพียง 5 นาทีจะสามารถฟังได้นานประมาณ 1.5 ชั่วโมง และเมื่อเปรียบเทียบกับ Airpods Pro ที่สามารถฟังได้ 4.5 ชั่วโมง แต่มี Charging Case ที่รวมทั้งหมดเป็น 24 ชั่วโมง นั้นหมายความว่า Airpods Pro นั้นมีแบตเตอรี่ Life ที่ดีกว่า แต่ถ้าเปรียบเทียบกับการฟังต่อครั้ง Airpods Max ดีกว่าค่ะ ตัว Airpods Max นั้นจะราคาอยู่ที่ 550 ดอลลาร์ คิดเป็นราคาไทยก็ 19,900 บาทค่ะ โอเคทุกคน สิ่งที่เดินเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในเรื่องของข้อเสียนั้นก็คือการพกพานั้นยังแอบลำบาก โดยที่มันไม่สามารถพับเก็บได้เหมือนหูฟังตัวอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น Beats Solo ที่เดินมีอยู่ เดินสามารถพับเก็บได้ไม่เกะกะในเวลาเดินทาง แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ Airpods Max นั้นค่อนข้างจะกินเนื้อที่พอสมควรเลยค่ะ บวกถ้าเพื่อนๆต้องการใช้ Airpods Max ขึ้นเครื่องบินนั้นก็แอบลำบาก ตรงที่ตัว Airpods Max จะไม่มีรู Audio Jack เพื่อนๆอาจจะต้องซื้ออุปกรณ์อย่าง AirFly Pro Bluetooth Transmitter และต้องเพิ่มเงินตั้ง 54.9 ดอลลาร์ หรือ 1,690 บาทค่ะ หรืออาจจะเป็นสาย Lightning to Audio Jack ที่มีขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้ถูกเลยค่ะ ราคาอยู่ประมาณ 35 ดอลลาร์ คิดเป็นราคาไทยก็ 1,290 บาทค่ะ บวกกับราคา Airpods Max แล้วค่อนข้างแพงพอสมควร ในส่วนของตรงนี้เรื่องคิดว่าถ้าเพื่อนๆซื้อ Airpods Max เพื่อนๆสามารถเอาเงินไปซื้อเครื่องเกม PS5 รุ่นใหม่ได้เลยค่ะ หรือจะเป็นซื้อ Airpods Pro 2 ตัวก็ยังได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ซื้อ Mac mini ที่มีชิป M1 ตัวใหม่ก็ยังได้เลยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพเสียงนั้นอ่ะมันดีจริงๆนะคะ และอย่างเช่นเคยค่ะ Airpods Max จะทำมาเพื่อใช้กับ iPhone หรือ Product ของ Apple ทำให้เพื่อนๆสามารถใช้ฟีเจอร์อย่าง Audio Sharing หรือการแชร์เสียง Instant Pairing หรือการเชื่อมต่อกับ iPhone หรือ iPad ได้ทันทีค่ะ ให้ Siri อ่านข้อความของเพื่อนๆได้ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้มือถือที่ไม่ใช่ของ Apple ก็ใช้ได้นะคะ แต่จะใช้งานพวกฟังก์ชันฟีเจอร์พวกนี้ไม่ได้ค่ะ และแถม Airpods Max ไม่มี Ultra Wideband Chip ที่ช่วยในการหาตำแหน่งที่หลังๆ Apple จะใส่มาทุก device แต่กลับไม่ใส่เข้ามาในตัวนี้ ก็ค่อนข้างจะแปลกๆหน่อยนะคะ ยังมีอีกเรื่องตัว Airpods Max ไม่ได้ป้องกันเหงื่อและน้ำ ดังนั้นอาจจะไม่เหมาะกับใส่วิ่งและออกกำลังกายนะคะ ในเรื่องของราคาถ้าเทียบกับ Sony XM3 ในราคา 230 ดอลลาร์ และ Sony XM4 ในราคา 280 ดอลลาร์นั้น ตัว Sony XM3 และ 4 นั้นยังให้ราคาที่จับต้องได้และถูกกว่าตั้ง 200 ดอลลาร์ พกพาง่ายกว่า เบากว่า และยังมีฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนที่เขาบอกว่าดีเยี่ยมด้วยนะคะ บวกกับใช้งานได้นานกว่า Airpods Max ตั้ง 10 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็แอบน่าคิดนะว่าเราจะซื้อตัว Airpods Max ไปทำไม โดยที่เรามีตัว Alternative อย่าง Sony XM3 และ 4 ที่ราคาถูกกว่านั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ฟังมาทั้งหมดนี้เพื่อนๆยังอยากจะซื้อตัว Airpods Max อยู่ไหมนะคะ ซึ่งเดินคิดว่าราคาค่อนข้างแพงพอสมควรเลยค่ะ และถ้าพูดถึงเรื่องเสียงนั้นน่ะ คุณภาพมันดีเยี่ยมจริงนะคะ ให้เสียงเคลียร์ใสชัดทุกรายละเอียดทุกโน้ต แล้วก็ถึงแม้ว่าเดินจะเปิดเสียงดังมันก็ไม่มี distortion ส่วนถ้าเดินเปรียบเทียบกับตัว Airpods Pro นั้นน่ะ เสียงของ Airpods Max อ่ะทำงานได้ดีกว่า แต่ด้วยความที่มันพกพายากตัว Airpods Pro อาจจะเหมาะกว่าในการพกพาไปเที่ยว แล้วก็ตัวนี้มันไม่กันเหงื่อ แล้วก็กันน้ำด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากซื้อมาออกกำลังกายตัวนี้จะเหมาะกว่า และ ในเรื่องของคุณภาพเสียงตัวนี้ยังสู้ไม่ได้นะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ ไม่ได้ถือว่าแย่นะคะ ส่วน Sony XM4 และ 3 อ่ะเดินคิดว่ามันเป็น alternative หรือเป็นทางเลือกในการซื้อหูฟังที่ถูกกว่า และก็ได้คุณภาพที่ใกล้เคียงกันนะคะ ซึ่งเรื่องเสียงอ่ะเดินยังไม่ได้ลองก็ แต่ถ้าเรื่องเปรียบเทียบทาง technical review ต่างๆ ที่เดินอ่านมาทั้งหมดก็คือมันก็ เดินคิดว่าอยากจะแนะนำให้เพื่อนไปซื้อทางฝั่ง Sony XM3 หรือ 4 มากกว่า ตัวเนี้ยราคาค่อนข้างแพง แล้วก็เอาออกไปข้างนอกหรือออกกำลังกายมันไม่ได้ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำงานสตูดิโอมากกว่าค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย วู้